สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่มกราคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่มกราคมครับเลขห้าตัวออกเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปด เก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปดเลขสองตัวบนออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดเลขสองตัวล่างออกสามสาม สาม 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 สามฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สี่มกราคมครับเลขห้าตัวออกเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปด เก้าหนึ่งสามหนึ่งแปดเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปดเลขสองตัวบนออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดเลขสองตัวล่างออกสามสาม สาม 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 สามฟังอีกครั้งนะครับ